ชุมชน อปท และผู้นำท้องถิ่น บัดนี้เมื่อฤดูกาลเข้าสู่เวลาที่อากาศเย็นสบาย ที่ภาคประชาชน โดยความร่วมมือกับภาครัฐ ธุรกิจ เอกชน และวิชาการสวนสัตว์ ผู้แทนนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัด คุณไพศาล สุรธรรม เราก็ได้พักกันสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะปั่นต่อไปชุมชนทุ่งแป้งในวันนี้นะเจ้า ทุกคนพร้อมไหม
เอาไปเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอ ไปเลย ไปเลย
ด้านนี้เรามีนะ Water Wheel นะครับผม ก็
ด้านนี้นะคะ ฟรีจาก
Water Wheel เย็นๆ นี้ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงครับผม เปลี่ยนแปลง แล้วก็ขอบคุณ มีสังคมที่ดี ชีวิตดีขึ้นนะครับผม ก็ขอบคุณใน Go Green Festival นะครับ
ใช่ Chiang Mai Go Green
ถือว่าเป็นงานปั่นจักรยานที่ยาวนานเหมือนกันเนาะ ข้ามปีไปเลย
เยอะมาก ใช่ ครับผม ข้ามปียาวไปจนถึงมกราคมเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เรามี voucher ที่เป็น voucher กินข้าวฟรี
กินข้าวฟรี
ในชุมชน 40 ใบนะคะ ใช่ แล้ว